สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัว เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักของเรานะคะใบเขียวใบงามใบใหญ่ เร่งราก ป้องกันแมลงหนอนเพลี้ยพืชของเราเนี่ยค่ะใบหยิกใบงอ ทำให้เป็นเพลี้ยนะคะ วันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงและก็ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยแบบวิธีง่ายๆเลยค่ะเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลย เราก็เตรียมน้ำไว้10 ลิตรนะคะเราจะใช้ผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตติดดอกติดผลเอาใส่1ช้อนโต๊ะเราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ1ช้อนโต๊ะเป็นสารจับใบป้องกันแมลงหนอนเพลี้ย อีกอย่างหนึ่งนะคะยายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะจะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ค่ะยายปังเอาใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะก็2ฝานะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะยายปังก็จะใช้ยาพารา1เม็ดค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาบดก่อนเนาะเราจะใช้ค้อนทุบก็ได้ค่ะตามความสะดวกเนาะยายปังก็จะใช้น้ำละลายแบบนี้ บีบดแบบนี้ให้ละลายก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยค่ะเราต้องให้ยาพาราของเราละลายให้ดีก่อนเนาะ ป้องกันพวกโรคใบหยิกใบงอฟื้นฟูทำให้พืชผักของเราแข็งแรงค่ะ เราก็ ละลายเสร็จแล้วนะคะเราก็คนๆค่ะใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลใช้รดได้หมดเลยค่ะเราก็จะไปรดกันเลยที่ยายปานใช้รดไปนะคะพืชก็สดชื่นดีค่ะใบหยิกใบงอเพี้ยหนอนก็ไม่มีค่ะ ยายปังก็จะใช้รดอีกครั้งค่ะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักสวนครัวทุกชนิดเลย บำรุงเอาไว้เลยค่ะพืชผักของเราก็จะไม่มีแมลงมารบกวน ใบเขียวใบงาม เร่งการเจริญเติบโต บำรุงพืชผักสวนครัวนะคะทำง่ายๆลองทำใช้ดูนะคะ คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมค่ะ ลองทำดูนะคะ พืชผักของเราโตไวไม่มีแมลงมารบกวน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ